เกม มาใหม่ลืมดูเลยว่ามันจะมีให้เราดูอาวุธด้วย มา วันนี้ก็กลับมาอยู่กับเกม Call of Duty เช่นเคยนะหลังจากที่ไม่ได้เล่นมา กี่สัปดาห์ก็ไม่รู้นะ วันนี้ก็มีอัปเดตใหม่มา แล้วก็มันรู้สึกว่าแมปซอมบี้มันจะหายไปด้วย เพราะมัน อัปเดตใหม่แล้วไง แล้วก็เลยต้องเป็นแบบนี้ เดี๋ยวนะที่กงเฮ้ย โคตรเจ๋ง เมื่อกี้ที่กล่องอันนี้กล่องธรรมดา โอ้โหได้เงิน แต่ก็คุ้มอยู่ เดี๋ยวไปตรงนี้โหลดเอา ช่องเก็บของเปิดเปิดเปิดเออได้เลย อุ้ยปืน skin ใหม่เหรอ skin ใหม่จริงด้วย หืม มีอะไรเนี่ย นี่มัน ฟ็อกซี่ชัด ขอได้ตุ้งติ๋งเอ้ยตุ้งติ๋งจริงด้วย นี่ได้ปืนโม่ อือขอได้อันนี้เถอะ ได้ระเบิดกากอื่นระเบิด ดาบไอ้มีด เปลี่ยนลวดลายได้ ไม่มี หมูตบบี เต็งอาวงอาวุธ ถ้ามันมีหมูซอมบี้มานะดีกว่าเดิมอีก เนี่ยตูติ่งฟ็อกซี่ ออกมาแล้วก็ระเบิด มามามาใส่ดีแทนแหละ อือฮึ อันนี้ เออหมดดีแหละ หมดมาใหม่เอาอีกกับปิดไม่ได้ มาเริ่ม เฮ้ย เดี๋ยว อุ้ยมีการดูอาวุธด้วยโคตรเท่ โอ้โหเกม มาใหม่ลืมดูเลยว่ามันจะมีให้เราดูอาวุธด้วย มาพร้อม เอาแล้วทำไมมันหายอะ เอาหายดิ
Let's go this way.
เฮ้ย เฮ้ย ตีหน้าตีหน้าเอาไปตีหน้านี่ ตีตีหน้าตีตีหน้าตีหน้า โอ้โหเดี๋ยว โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว อืมตายโอ้ยตาย เฮ้ยเกิดตรงไหนก็ได้ ดีเลย เฮ้ยอือหือนี่เต็งกงหัวเฮดช็อตไปดิ เออ สามมันเลยเรียกปืนเรา นี่เลย เออ อันนี้ต้องทำลายจำได้อืดสไลด์ไปเลย เฮ้ย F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  เออ โอเค เฮ้ยมันอยู่ตรงนั้นมันอยู่ตรงนั้น โดรนโดรนโดรนมายิงเลย ขึ้นไปเอออืมโคตรแม่นสองตัวรวดตรงนี้ดิ เฮ้ย อืมต้องทำอันนี้ นี่ไงได้พูแล้วนี่ไง ยิงเสร็จปุ๊บได้พูเลย เพื่อนเราไม่รู้ว่าเพื่อนเราจะเห็นหรือเปล่า มามา ตัดมาเลยลูกพ่อ เอา ไหนตรงไหนลูกพ่อ เออโอ้โหอันนี้ โคตรเยอะ เออนั่นแหละเยี่ยมมาก ของน้องเอ้าน้องหมาตาย เฮ้ยไป ทางนู้นเลยเฮ้ยเอ้ยมันอยู่ตรงนู้น เออแตกหนึ่ง ต้องเกิดตรงนี้ใช่ไหมเฮ้ย อือฮึ อือหือเพื่อนเราใช้นิวเคลียร์ โหดเกินเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยตกใจเกมก็นึกว่าเกมจบ ตายหมดอะเอาพี่น้อง มาดิไป รถรถไปไหน เอ้ยเกมจบก่อน เราได้โอ้โหเพื่อนเราได้ นี่กูเลย มันเราใช้ sniper ได้โคตรเจ๋งน่าจะเป็นคน ที่เราใช้อันนั้นอะช็อตนะโอ้โหเป็นคนเยี่ยมให้เราเนี่ย ที่สาม ที่การที่แบบม่วง อันนี้เพื่อนสองคนน่าจะให้ กดไลค์ให้เรา ออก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  ความแม่ของปืนเตรียมพร้อมสำหรับการสู้รบใจ ช็อตเฮาช็อตเฮา จุด เอ บี ซี แต่ทีมเรามีตัวเทพสองตัว ตัวที่มันอยู่ในรูปเนี่ยเออ เอา อะไรอ่ะเมื่อกี้ โอ้โหตัวละครเหมือน ในรูปภาพมาก ตัวละครเราก็เหมือนในรูปภาพมากไหนนี่ไง สองคนเลยใช่ไหม เพื่อนเรามันเก่งให้คนนี้ แบบตามตามตาม เฮ้ย เออ พอยิงเฮ้ยเพื่อนเรามี เอ็ม สี่ เหรอ เอ็ม สี่ อืม เออ double kill เฮ้ยจุด B ใกล้ จะโดนยึด เฮ้ย C จะโดนยึด ระเบิด อือ แต่อีกหนึ่งเฮ้ยเดี๋ยว เป่าไป อ่าแตกอีกหนึ่ง เฮ้ย ไกลมากไกลมาก ยิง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  ไปจบเออ ตายตายตาย อือฮึ เฮ้ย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  เฮ้ย มาทำไมมาทำไมฮะ อือฮึ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเวทกระสุนหมด เออนั่น ตรงนู้นใช่ปะเอ้ยนั่นแหละเออ double kill เออนั่นแหละ อือฮึ เออนั่นแหละ มีใครมายึดแถวนี้เพื่อน มันน่าจะมายึดจุดสีนั่นเนี่ยว่าแหละ พูดไปทันขาดคำ เอามา โอ้โหจบก่อน มารอบนี้เปลี่ยนปืนบ้าง เฮ้ยปืนนี้ชอบมากอือฮึ ไม่ได้เปลี่ยนปืนนานแล้ว จุดบีก็จะยึด อือหือปืนปืนนี่แบบ เก็บเสียงมาก เอ้ย แถมมันมันเป็นปืนให้กระสุนซะด้วย เฮ้ยเฮ้ยระเบิดระเบิดตูม เฮ้ยไอ้นี่มันสไลด์เออ อะไรอะไรอะไรเออนั่นแหละ เฮ้ยพวกเรายิงให้เหรอ เดี๋ยวมา อ่ะกระโดดเอามา นี่จุดบีจะโดนยึดมันเออเออเออ เพื่อนเรายิงใช่ไหมนะเออ เฮ้ย เพื่อนมันโอ้โห เออเอามาใช้ปืนลูก ลูกโม่เลยเหรออืม ตัวนี้มันใช้ลูกโม่เลยเหรอ เออไกลๆเลยเมื่อกี้ อะไร อืม เฮ้ย เฮ้ยอือหือสไลด์ทำไม สไลด์ทำไมระเบิด เออเกือบแล้ว ปึ้ง ปึ้งเออแตกหนึ่ง ตูมแตกซะ เฮ้ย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  เขามาใช้ระเบิดควันนั่นน่ะ เฮ้ยจุดเอจะโดนยึด อะไรมาทำไมมาอะไรกันเยอะฮะ เฮ้ยเดี๋ยวแตกอีกหนึ่ง โอ้ย โอ้ย เราเนี่ยแหละขาเอ้ยขาได้ โอ้โห ตัวละครเป็นตัวม่วง เออยิงสามตัวเออ เออยิงอือยิงด้วยปืนเทพ แล้วก็ตัวละครที่ ฟรีมาจากไหนก็ไม่รู้ตอนนั้นอะ ไปเจอมันตอนที่เข้าเกมอะโอ้โหตกใจมาก ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วโคตรตกใจ ตัวมาได้ไงตัวละครนี้อือหือ การ์ดวิวเต็มหน้าเลย เพิ่มเพื่อนให้หมด อย่านะเปลี่ยนจากน้องหมากลายเป็นตัว ลูกโม่ก็ไม่เอาโอ้ปืนกล อืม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  โอ้โหปืนกลดีกว่า อืมอืม อืมโอ้โหเพื่อนมัน ออกจากห้องทำไมอ่ะเพื่อน โอ้ยคนนี้ ไม่เป็นไรไม่ต้องเชิญ เอาแมป แบบนี้ดีกว่า โอ้แมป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 อะไรดีอะ แมป แมปอันนั้นอยู่ไหนเออเนี่ยแมป ซึ่งแผนที่ไม่ได้อะ แล้วถ้า A B C อะ เฮ้ยจุด A B C ฮัดดิจิ อ่ะสุ่มสุ่มก็สุ่ม โอ้โหสองแมป ขอเป็นแบบ A B C ฮึดจัดเจนอยู่เรือเพื่อเรานะ โอ้ยืนตรงนี้ ไอแมปนี่เหรอ โอ้ ตัวละครโอ้โหเพื่อนปีปืนคู่เลยเหรอ เฮ้ย เพื่อนเทพหรือเปล่าโอ้มีการดูอาวุธด้วย ไหนเพื่อนนี่มันเก่งแน่ๆ อะไรอะไร ปืนทองเหรอเฮ้ย เฮ้ยตีตบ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 แตกหนึ่งแตกสองแตก แตก แตก แตกหนึ่ง เฮ้ย ใช้ไม่ทันใช้โดรนไม่ทัน เอาเวน อ๋อ เฮ้ย กระสุน เวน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  ฮึ แตกอีกหนึ่ง ไม่มีบาเรียดิเฮ้ย เฮ้ย อือหือมานเยอะเลยนะเออโอเวท เฮ้ยอือหืออือหือ อือหือ ตูมเอาเวน เออเดี๋ยว แถวใกล้ๆ แล้วเราก็จะออกไปอย่างห่างๆ เออเอออย่าตกอย่าตกนะอย่าตกนะเอาแล้วเบิร์ดมันไปโดนเฮลิคอปเตอร์เพื่อนแล้ว ปาตัวเองตาย ฆ่าตัวเองตัว หิวกระสุนอือฮึ ปืนมาแล้วอืออือโคตรแรง เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนเราใช้ปืนเหมือนกันวะ เออเออเออนั่นแหละเออเฮ้ยระเบิดตูมเออ อย่าเพิ่งหายนะ โอ้โหโอ้โหโดรนโดรนโดรนเพื่อนเราใช้โดรนเราก็ใช้ ไปไหนไปไหนไปไหน อุ้ยระเบิดอยู่ข้างหลัง โอ้แสกสอง ว่าไง เฮ้ย แตกอีกหนึ่ง เฮ้ยเดี๋ยวเวนเวทไข่ อ๋อ ข้างหน้าเลยข้างหลังดิ เกือบเอ้ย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  เฮ้ย กดยิงจากข้างหลัง ไอ้ ไอ้นี่นี่เอง อะไรปืนพอเออตาย โอ้โหปืนเทพเลย skin แต่ว่าไม่เห็น skin โอ้เพื่อนเราใช้ ไม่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 สนใจ กระสุนมา เออปาระเบิดควันไป อือฮึ ยิงยิงยิงเพื่อนยิง ยิงให้หมด เอาเอาเวนเวนเวนโดนยึด เวนกรรมอีกแล้ว อะฮะ ก็อะไรไปไหนฮะ โอ้โหเกือบตายเฮ้ย มันมีคนมา เอ้ยโดนยิงจากข้างหลังอีก ยืนไวด้วยนะ ฮอต แตกหนึ่ง ยิง ยิงเออเหอยิง ไปไหนไปไหนไปไหน เฮ้ยสองทางอือ สองทางเหรอ ออกห่าง อย่านะ อืมแตกหนึ่ง เออ เออ double kill เออ อือฮะ โอ้โหฆ่าได้เยอะมากอือหือชนะเรานี่แหละฆ่าเยอะแน่ๆโอ้โหไอ้เพื่อนปืนทอง อือฮึ โอ้โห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  โอ้โห โอ้ปืนมันมาจากไหนเนี่ยโอ้โหปืนทองโอ้โหปืนทองโอ้โหอะไรเนี่ยปีศาจ หืม เก่งเกินเพื่อน อือฮึ เราฆ่าได้สี่สิบสองที่จริงเราต้องเยอะเราต้อง เอ็ม วี พี แต่เพื่อนเยอะกว่า ไม่สี่เลยเหรอ ไม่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  โอ้โหเลย อ้าวคุณเตะเอาเลย มามา พร้อมเจ้าของโอ้ my เอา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  เอา อะไรนี่ ก็พร้อมนี่ เจ้าของเราพร้อมเอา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  จะโปะไปแล้วโอ้ เอาเออผม เอาแมวไม่พร้อม แมวพร้อม เลย เออสองต่อสองกันแหละโอ้ อะไรเนี่ยโอ้โห แบบแต่ละอัน โอ้เอาเปลี่ยนอาวุธ เปลี่ยนอาวุธมาเอา อืมสองต่อสาม จอห์นวิก เฮ้ยเพื่อนเรามีหมัดเหรอ เอา หายแล้วก่อน พ่อวันนี้เรายี่สิบห้านาทีนะพ่อ ปล่อยตัวจากฐาน ของ ศัตรู เรียกว่าอะไร โทษเป็นคนเข้าร่วม เอ้ยมันอยู่มันเป็น เดี๋ยวนะ เก่งเกิน เวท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 เออ เออควันมากินวะ เอาควันไปกิน ขอให้เพื่อนรอด จริงเลยจุดเล็กเออ ไหลไปหนึ่ง ไม่อยู่ มันไงหูฉลอง เอ้ย เอ้ยได้ไงเนี่ย ขึ้นขึ้นมาข้างบน ก็จะเวทกรรมโลก นี่ขึ้นอยู่นี่ขึ้นอยู่นี่ โอ้เวนเพื่อนได้ อย่ายิงดิเรา บีให้เราปีนบันไดหรือจะไม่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  ไม่เจอใครเลย อุ้ยอยู่ไหนเนี่ย หายากเหลือเกินเพราะปิดคลิปได้เลย เกิน เวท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 เออ